สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำวุ้นครับ วุ้น ไปดูกัน อย่างแรกครับ เทน้ำใส่ พอประมาณด้วยนะครับ พอประมาณที่เราจะกินนะครับ ขั้นตอนที่2ต้มน้ำครับ ต่อมาก็เลือกเบอร์ครับผมเอาเป็นเบอร์ 4ดีกว่า แล้วก็รอครับ อู้ ร้อนแล้ว ต่อไปก็ ใส่นี้ครับ เอามันใส่น้ำไป กลิ่นหอมครับ ใส่เลยครับ ใส่ให้หมดเลยครับ ว้าว เสร็จแล้วครับ เอาไปแช่แข็งครับ เสร็จแล้วครับ กินได้ครับ แต่ว่าก่อนกินผมจะบอกว่า เวลาปาไป2 ทุ่มครับ กว่าจะได้กิน
เป็นมันหรือเป็นน้ำ
เป็นน้ำแต่ว่าวุ้นวุ้นหน่อยครับ มันเด้ง
พูดดีบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ